วันนี้เรามีเค้กก้อนพิเศษมาให้ดูกันอีกแล้วค่ะ บอกเลยว่าเค้กก้อนนี้ตั้งใจทำขึ้นมาเป็นพิเศษจริงๆ เพราะเป็นเค้กฉลองครบรอบ 20 ปีวปอ 2548 ค่ะ เริ่มกันที่ตัวเค้กก่อนเลย ตัวเค้กออกแบบมาเป็นทรงสี่เหลี่ยมใหญ่ ปาดครีมสีน้ำเงินเข้มรอบด้าน ให้ความรู้สึกหรูหราและมั่นคง ด้านข้าง ตกแต่งด้วยดอกกุหลาบบัตเตอร์ครีมสีขาว และสีฟ้าสลับกันไปมา เพิ่มความอ่อนโยนและความสดใสให้กับเค้กก้อนนี้ได้อย่างลงตัว ด้านบนของเค้กเราใส่ลูกเล่นด้วยการปักดาวหลายสีค่ะ มีทั้งดาวสีฟ้า สีเหลือง และสีน้ำเงิน ช่วยเพิ่มบรรยากาศให้ดูสดใส เหมือนงานเฉลิมฉลองจริงๆ และตรงกลางก็มีป้ายชื่อวปอ ตัวอักษรสีน้ำเงินบนพื้นสีขาว ให้ความรู้สึกเด่นชัด และเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญ หน้าเค้กยังติดโลโก้ 20 ปีวปอ 2548 ที่ลูกค้าส่งมาให้เรา เพื่อสื่อถึงความหมายของการเดินทางอันยาวนานตลอด 20 ปีที่ผ่านมา เรียกได้ว่าทุกองค์ประกอบถูกใส่ใจออกแบบมาให้พิเศษที่สุดจริงๆ ก้อนนี้ไม่ใช่แค่เค้กธรรมดาธรรมดา แต่เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของความทรงจำและการเฉลิมฉลองที่เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวในรอบ 20 ปีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครกำลังมองหาเค้กสำหรับงานครบรอบ งานวันเกิดหรือโอกาสพิเศษต่างๆ อยากได้เค้กที่ทั้งสวย ทั้งอร่อย และมีดีไซน์ที่เราเลือกแล้วได้แบบนี้ อย่าลืมนึกถึง Cake n' Baker นะคะ เรายินดีดูแลทุกความต้องการของคุณค่ะ